สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ อยู่กับผม SIEBOND หลังจากคลิปที่แล้วผมเองได้นำเสนอโฮโมทีเรียมซึ่งเป็นแมวเขี้ยวดาบแท้ แต่ในวันนี้ผมจะนำเสนอสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนักล่าที่เป็นแมวเขี้ยวดาบปลอมนั่นก็คือ Eusmilus ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ติดตามคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันเลย intro มา Eusmilus ชื่อของมันหมายความว่า มีดยุคแรก เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมกินเนื้อที่จัดอยู่ในวงศ์นิมราวิเด และอยู่ในวงศ์ย่อยโฮโพพอนิเน มีชีวิตอยู่ในสมัยอีโอซีนตอนปลายถึงสมัยโอลิโกซีนตอนต้นเมื่อ สามสิบเจ็ดจุดสอง ถึง ยี่สิบแปดจุดสี่ ล้านปีก่อน ฟอสซิลของ Eusmilus ถูกค้นพบที่ทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือ Eusmilus ที่ถูกค้นพบมี สาม ชนิดได้แก่ Eusmilus bidentatus Eusmilus vilebramarensis และ Eusmilus adelos ขนาดของ Eusmilus ส่วนใหญ่มีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร และหนัก สามร้อยถึงห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่งขนาดตัวและน้ำหนักมีความใกล้เคียงกับเสือดาว แต่ชนิดที่ใหญ่ที่สุดคือ Eusmilus adelos ซึ่งขนาดของมันก็ใกล้เคียงกับสิงโตขนาดเล็ก โดยมีความยาว สองจุดห้า เมตร และหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม Eusmilus มีการพัฒนาเขี้ยวให้ยาวและดูเหมือนกับแมวเขี้ยวดาบส่วนใหญ่ แต่ที่จริงแล้ว Eusmilus เป็นแมวเขี้ยวดาบปลอมหรือ false saber-toothed cat ซึ่งส่วนใหญ่มีขนาดพอๆกับเสือดาว แต่มีลำตัวค่อนข้างยาวและมีขาสั้น เมื่อเทียบกับเสือดาวในปัจจุบัน และ Eusmilus ไม่ได้มีสายวิวัฒนาการร่วมกันกับแมวเขี้ยวดาบแท้ที่รู้จักกันดีอย่างสไมโลดอน ปากของ Eusmilus นั้นสามารถเปิดได้เป็นมุม เก้าสิบ องศา ช่วยให้มันสามารถใช้ฟันเคี้ยวได้อย่างเหมาะสม แผ่นกระดูกที่ยื่นออกมาจากกรามล่างของ Eusmilus ใช้เพื่อป้องกันเขี้ยวของมันได้ ซึ่งพบเห็นได้ในไทลาโคสไมลัสและเมแกนเทอริออน นอกจากนี้ยังมีหลักฐานฟอสซิลการต่อสู้ของ Eusmilus ถูกค้นพบบนกะโหลกของนิมราวัส ซึ่งกะโหลกของมันมีรอยเจาะที่ตรงกับเขี้ยวขนาดยาวของ Eusmilus พอดี Eusmilus มีแรงกัดที่อ่อน เพื่อชดเชยจุดอ่อนนี้ คอและไหล่ของมันถูกออกแบบมาเพื่อสามารถแทงลงด้านล่างได้ เพื่อให้ฟันเขี้ยวของมันแทงทะลุตัวเหยื่อโดยไม่ต้องใช้กล้ามเนื้อกราม เขี้ยวที่ยาวของ Eusmilus สามารถเจาะบริเวณจุดสำคัญเช่นหลอดลม อย่างไรก็ตาม แม้จะมีพลังในการสังหารเหยื่อที่ดีเยี่ยม แต่เขี้ยวของ Eusmilus นั้นค่อนข้างอ่อนแอ เมื่อถูกเคลื่อนไปจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง และเป็นไปได้ว่า Eusmilus ต้องใช้ขนาดและพละกำลังเพื่อคุมเหยื่อก่อนที่จะใช้เขี้ยวที่ยาวของมันกัดเข้าไปที่จุดสำคัญของเหยื่อ Eusmilus เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมมีรกหรือ placental ซึ่งปรากฏหลังจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมมีกระเป๋าหน้าท้องหรือ marsupial เป็นอีกกรณีหนึ่งของวิวัฒนาการมาบรรจบกัน เนื่องจากในขณะที่ Eusmilus และแมวเขี้ยวดาบปลอมสายพันธุ์อื่นๆ อาศัยอยู่บนโลกที่ยังไม่มีแมวแท้ถือกำเนิด ไทลาโคสไมลัสนั้นอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาใต้ ที่ไม่ได้มีเพียงแค่แมวแท้เท่านั้น แต่ก็ยังรวมถึงแมวเขี้ยวดาบปลอมสายพันธุ์อื่น แต่นักล่าเหล่านี้ทั้งหมดก็ลงเอยด้วยการเติมเต็มช่องว่างระบบนิเวศในแหล่งที่พวกมันอาศัยอยู่ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลของ Eusmilus ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ติดตามคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะต้องการหาข้อมูลอยู่ ผมได้ให้เครดิตข้อมูลที่ผมหามาไว้ล่าง description ไว้แล้ว ถ้าข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ บ๊ายบาย